วันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรหลัก ยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการเสด็จพระราชดำเนินต่างประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบหก ปี น้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตามิได้จำกัดอยู่ที่พระสกนิกรชาวไทยเท่านั้น ดังพระราชดำรัสในครานั้นว่า จากการที่ประเทศลาวมีสภาพภูมิประเทศและปัญหาใกล้เคียงกับภาคอีสานของประเทศไทย นายไกรสรพรหมวิหาร ประธานประเทศลาวในขณะนั้น จึงกราบบังคมทูลพระกรุณาขอพระราชทานความช่วยเหลือจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในการจัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาด้านการเกษตรขึ้นในลักษณะเดียวกันกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หลังจากมีโอกาสเดินทางไปเยี่ยมชมการดำเนินงานของศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ในปีต่อมา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มีพระราชดำริให้จัดตั้งโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก ยี่สิบสอง เพื่อเป็นการสร้างสัมพันธ์และมิตรภาพอันดีระหว่างสองประเทศ ก่อนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พื้นที่เกษตรกรรม สามพัน ไร่ใน เก้า หมู่บ้านของเมืองนาทรายทองแห่งนี้ เป็นพื้นที่ที่ไม่สามารถเพาะปลูกทำการเกษตรได้ผล เนื่องจากขาดแคลนน้ำ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ดินเป็นทรายแป้ง และทรายละเอียดขาดความอุดมสมบูรณ์โดยสิ้นเชิง ประชากรนับหมื่นของที่นี่จึงดำรงชีพอย่างยากลำบาก ต้องทำงานหนัก แต่ได้ผลผลิตน้อยไม่พอกิน มีหนี้สิน อีกทั้งไม่มีไฟฟ้าประปา ถนนก็เป็นเพียงทางลูกรัง ทั้งที่เมืองนี้อยู่ห่างจากนครเวียงจันทร์เพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้น
เพราะว่าประชาชนเฮาลาวส่วนหลายจะอยู่แบบธรรมชาติเนาะจ่ายหยังกินหยังบ่ซ้อนหมดแล้วก็หามาหยังหั้นน่ะบ่ฮู้ว่าสิสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองจั่งใดก็ยังบ่ฮู้
เมื่อก่อนนั้นเฮ็ดนาแล้วแม่นเฮ็ดนาแบบปฐมฐานแม่นบ่บ่ทันรู้ว่าโอ้สิเฮ็ดแนวใดมันสิงามสิได้รับหมากรับผลหั้นนะ มันบ่รู้ว่าสิปรับปรุงดินแนวใดบ่รู้ว่าสิเอาแนวพันธุ์แนวใดมามาใส่กับดินนี้มันจั่งค่อยสิงามหั้นนะบ่รู้ว่าแนวใด ได้น้อยเฮ็ดหลายแต่ได้น้อย อ่าช่วงช่วงระยะนั้นหั้นแม่นแม่นเอาเอาเอาควายนี่เฮ็ดนาเลยเนาะละได้ได้แต่บ่หลายแต่ว่าก็ต้องได้ขายบิแบ่งให้ลูกไปไปเรียน
แต่วันนี้พื้นที่แห่งนี้เปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง หลังการเกิดขึ้นของศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก ยี่สิบสอง ศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวหลัก ยี่สิบสอง ดำเนินการตามแนวทางการพัฒนาของศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เนื่องจากลักษณะภูมิประเทศที่ใกล้เคียงกัน เริ่มจากการพัฒนาแหล่งน้ำ การพัฒนาที่ดิน การถ่ายทอดเทคโนโลยีวิทยาการ และการสาธิตกิจกรรมด้านการเกษตร ที่คำนึงถึงสภาพแวดล้อมและภูมิประเทศเป็นสำคัญ เพื่อให้ราษฎรลาวสามารถนำเอาความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพ อ่างเก็บน้ำห้วยซอนแห่งนี้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปัจจุบันสามารถส่งน้ำเข้าพื้นที่เพาะปลูกให้เกษตรกรใน เก้า หมู่บ้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อย ครัวเรือน รวมทั้งการขุดสระน้ำประจำไร่นา สามสิบห้า สระ และการปรับปรุงบำรุงดิน ส่งผลให้เกษตรกรปลูกข้าวได้จากปีละครั้งเป็นปีละ สองถึงสาม ครั้งการพัฒนาพันธุ์สัตว์ พันธุ์พืช และวิธีการเพาะปลูกที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ได้ผลดีในการเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้แก่ชาวลาวเป็นอย่างมาก
ก็คือสนองน้ำนี่แหละ เป็นตัวหลักเนาะสนองน้ำให้ประชาชนได้การได้เฮ็ดการปลูกและการเลี้ยง คือปลูกข้าวว่าซี่เนาะโดยเฉพาะข้าวนาแซงเนาะแล้วก็ปลูกแตงปลูกหมูปลูกพืชผักต่างๆนี่นะมันใช้น้ำจากเขื่อนตัวนี้ทั้งนั้นเนาะเขื่อนห้วยซ้อนแล้วก็ฝายห้วยล้นอ่าฝายน้ำล้นห้วยซัวเนาะที่ว่าสองสองอันนี้แหละเป็นตัวผลักดันให้ประชาชนได้เฮ็ดการผลิตตลอดปีว่าซั่นเนาะทั้งฝนทั้งแล้งเนาะแล้วก็เลี้ยงปลานำอีกว่าซี่นะก็คือตัวนี้หลักๆนะ เปลี่ยนนะเนาะหลังจากมีก็เปลี่ยนหลายชีวิตประชาชนตอนนี้เปลี่ยนหลาย เปลี่ยนจากการมีปลากินไว้ซะ มีข้าวขายมีผักขายปลูกผักเหลือกินก็ขายเข้าตลาด
ก็ชีวิตสิยืนยาวมาเท่าซุมื้อนะไปขายหลายปีทำอิฐหั้นได้เงินล้านสองล้านสองกีบเฮานะแล้วแม่หั้นเราบ่เคยเห็นเงินล้านสองบ่เคยได้จับเงินได้จับแต่แสนบ่ห้าสิบสองแสนสามแสนบ่เคยได้จับเงินล้านว่าซี่ซะเนาะอืมดีใจหลายแล้วก็แบบภูมิใจมาเฮ็ดนำผัว
ทุกวันนี้เกษตรกรที่ร่วมโครงการและนำไปปฏิบัติจริงสามารถสร้างรายได้เฉลี่ยปีละ สิบสามถึงยี่สิบ ล้านกีบต่อคน ความสำเร็จของศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรห้วยซอนห้วยซัวไม่ใช่เพียงเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเพื่อนบ้านเท่านั้น หากแต่ยังยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวลาวให้ดีขึ้นอย่างเห็น
จังว่าเว้าสู่ฟังอยู่หั่นเด้ลูกสาวผู้ไปเอาผัวอยู่บ้านโนนนี่เขาซอกเงินหาคำได้เลยเขาเลยมาซื้อดินซื้อดินเลยมันเป็นดินเป็นบวกหนองเป็นเป็นบวกว่าที่น้ำน้ำมามันท่วมยามนี่ก็ยังอยู่น้ำก็บ่หลายเขาว่าเฮ็ดหยังบ่ได้เขาว่าบัดพ่อผู้ค้นคว้าไปประสบการณ์หลายอันเลยมันได้พ่อนี่ว่าได้เฮ็ดได้สิเฮ็ดจังได๋อีพ่อว่าซั่นเอ้ามันสิเฮ็ดจังไดอยู่ในน้ำก็เอามันมันอยู่ในน้ำมันก็มีอันน่ะผักก้านจองผักตบผักอีหินผักแวนเอามาใส่อยู่ในน้ำมันมันเป็นเงินบ่ได้จุดนี้ใกล้ๆน้ำขึ้นไปให้มันผักนอกปลูกได้ใกล้ๆขึ้นไปแล้วมันผักกุมปลูกได้ขึ้นไปให้ละหัวสิไข่ขึ้นไปให้ละมันต้นมันสลางกันเด้นี่
แก้วพิมพิสวยหนึ่งในครอบครัวต้นแบบ
ห้ามือหกมือหรือว่า
ตามแนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่
ให้ทั้งนั้นลงมา สองมือเบิด
ก่อนนี้เคยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป มีรายได้เพียง หนึ่งพันสามร้อย กีบหรือ ห้าสิบ บาทต่อวัน ไม่มีบ้าน ไม่มีที่ทำกินของตัวเอง พอได้รับการชักชวนให้มาเป็นสมาชิกที่ศูนย์ ก็เริ่มต้นศึกษาเรียนรู้งานด้านการเกษตรจากที่ดินในศูนย์ที่ได้รับจากการจัดสรรมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ดูเหมือนว่าชีวิตของแก้วไม่มีทางเลือกอื่นใดมากนัก แม้ว่าตัวเองไม่ค่อยเข้าใจนักว่าต้นไม้จะงามได้อย่างไร ถ้าไม่ใช้ปุ๋ยเคมี
คือกันกับงานสะเดานี่นี่สะเดานี่ก็การมาการมาได้นี่ ตอนมาได้นี่บ่แม่นว่าสิเอาต้นน้อยมาปลูก เขามาอยู่หันเนาะเขามาอยู่ศูนย์แล้วมาเฮ็ดการผลิตตัวนี้มาแล้วจะว่ามาเก็บเงินเก็บคำถอนเงินถอนคำได้ บ่เคยมีเงินแสนก็ได้ แล้วบัด หากแต่ข้าวนั่นปลูกผักนี่ มีแต่โลกิโลหนึ่งห้าร้อยกีบหนึ่งได้ สูงสุดพันกีบ เท่านั้น หากได้มื้อละสองร้อยกิโล สามร้อยกิโลขายนะ มันจังได้มาซื้อดินนี่ได้คำบอกแท้ๆบ่ได้ได้
ในเวลาเพียงหนึ่งปี แก้วและครอบครัวมีรายได้ต่อวัน มากพอจนมีเงินเก็บสะสมไว้ซื้อที่ดินของตัวเอง แก้วมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยการปลูกผักไว้กินไว้ขาย
อันนี้หอมละ
อันนี้อันนั้นก็แม่นผักบ้าน
เพาะชำกิ่งไม้พันธุ์เอง จากการได้เข้าไปเรียนรู้อบรมที่ศูนย์ ตั้งแต่เทคนิคการตัดต่อกิ่ง เสียบยอด ติดตา ทำปุ๋ยหมักชีวภาพเพื่อเลี้ยงดูพันไม้
ถ้ามันตายตุ๊ก
พืชผัก แม้ว่าผลผลิตอาจจะไม่ได้ถูกเร่งให้โตเร็ว แต่การเติบโตด้วยวิถีธรรมชาติ ช่วยทำให้ผลผลิตของเขาปลอดจากสารพิษ เป็นที่ต้องการของตลาด และยังลดต้นทุนจากการใช้ปุ๋ยเคมีที่เคยทำมา
การให้น้ำต้นไม้ ได้ได้ให้จังจิ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เอาไปอยู่เอาไป ฮอดไทยฮอดนั่นพุ่นเนาะ บ่เห็นเขาเจ้าใช้มีแต่ใช้สปริงเกอร์ แต่ว่าแต่ข้าข้าพเจ้าเฮ็ด อันนี้มาคิดอันนี้คิดค้นนี่มาได้นี่ เขาเจ้าก็ยังบ่ทันมายามแต่ก่อนเขาเจ้ามายามบ่เฮ็ด บ่ทันได้เฮ็ดอันนี้
แก้วได้สร้างครอบครัวที่สามารถพึ่งพาตัวเองและมีรายได้มาก พอที่จะขยับขยายซื้อที่ดินทำกินเพิ่มขึ้นอีก เขายังเป็นกำลังสำคัญของศูนย์พัฒนาการเกษตรและบริการห้วยซอนห้วยซัวในการช่วยเผยแพร่ถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตรให้กับชาวบ้านคนอื่นๆ เป็นวิทยากรบรรยายให้ผู้มาเยี่ยมเยียนได้เห็นความสำเร็จของโครงการที่สำคัญ เขาเป็นเกษตรกรที่ภาคภูมิใจในตัวเอง
บานมาเฮ็ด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 ว่าเพิ่นเรื่องนาเฮ็ดข้าวบานนี้ มาเฮ็ดเลื่อนหมู่นาทางเทิง ก็บ่งามนาทางลุ่มก็บ่งามบัดนี้มันมันงามแต่ของเฮาหั่น ของเฮาเอาใจใส่เด้ เกี่ยวข้าวออกนี่ถางรถต่อเพืองถางลงเลยแล้วเอาตัดใบไม้ใบหยังมาใส่ปลาไปแล้วนะ ให้มันได้พุ่นหลายๆ บัดนี้เฮ็ดปุ๋ยโบมนี่เฮ็ดพุ่นโบมนี่เอาลงไปใส่อีก แต่ว่าเพิ่นบอกว่ามีแต่โบมมันนั่นซื่อๆบัดนี้เฮามาค้นคว้าอยู่นอกพี่ มาอยู่เฮือนมาค้นคว้าเอง จังว่าได้อันหัวเสือเอ็มเฮ็ดเอ็มมันเด้เฮ็ดหัวเสือมาเฮ็ด
คำอ้วนศรีหวงศ์เกษตรกรที่มีต้นทุนชีวิตดีกว่าคนอื่น ผืนดินทำกินเป็นมรดกที่พ่อแม่แบ่งให้เมื่อก่อนนั้น เขาใช้พื้นที่ทั้งหมดทำนา พื้นที่มากแต่ได้ผลผลิตน้อย ไม่พอส่งเสียให้ลูกทั้งหกคนได้เรียน บางทีก็ไม่มีน้ำ บางฤดูกาลก็ไม่ได้ทำนา
ອ່າ ຊ່ວງໄລຍະນັ້ນລະແມ່ນເຮັດແບບປະຖົມປະຖານເຮັດຫຼາຍແຕ່ໄດ້ນ້ອຍເນາະ ແຕ່ອ່າ ຊ່ວງໄລຍະປີ ສອງພັນໜຶ່ງ ທາງໂຄງການສູນຫ້ວຍສວນຫ້ວຍຊົວນີ້ນະ ມີໂຄງການລາຊະດຳລິມາເປີດກວ້າງ ເປີດກວ້າງເລື່ອງວ່າຝຶກອົບຮົມການຮຽນຮູ້ທາງດ້ານກະສິກຳ ປູກຝັງລ້ຽງສັດນີ້ນະ ລະເຮົາລະໂອ້ໄດ້ຍິນເພິ່ນເວົ້າແນວນັ້ນ ເພິ່ນເພິ່ນເປີດກວ້າງເນາະ ທາງບ້ານອ້ອມຂ້າງນີ້ນະ ແປດເກົ້າບ້ານທີ່ວ່າອ້ອມຂ້າງຂອງໂຄງການສູນນີ້ເພິ່ນລະຜູ້ໃດສົນໃຈລະໃຫ້ໄປຝຶກອົບຮົມ ເຮົາກໍສະໝັກໃຈໄປຝຶກອົບຮົມຮຽນ ຮຽນເບື້ອງທຳອິດກໍແມ່ນຮຽນທາງດ້ານກະສິກຳ ປູກປູກເຂົ້ານີ້ແຫຼະ
ทฤษฎีใหม่ที่คำอ้วนนำมาจัดสรรบนพื้นที่ที่ทำกินของตัวเอง บ่อน้ำที่ขุดขึ้นใหม่ ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในหน้าแล้ง ขณะเดียวกันดินยังได้รับการปรับสภาพและมีความชุ่มชื้นมากขึ้น ทำให้มีผลผลิตตลอดทั้งปี ทั้งข้าว พืชผัก ไม้ผล ปศุสัตว์ ประมง หมุนเวียนให้เขาเก็บเกี่ยว ไปเลี้ยงดูครอบครัว เหลือกิน เหลือใช้จึงค่อยนำไปขาย ไม่เคยขัดสน
วิชาเฮียนหนึ่งนี่อาทิตย์หนึ่ง สมมติว่าเฮียนปลูกข้าวนี่ก็อาทิตย์หนึ่ง ปลูกสาลีก็อาทิตย์หนึ่งเสียนะ ปลูกเห็ดอาทิตย์หนึ่ง เลี้ยงปลาอาทิตย์หนึ่งเสียนะ แต่ว่าบ่ได้เฮียนพร้อมๆกัน แต่ว่าเราต้องได้ไปเฮียนฮู้นำเพิ่นเบิดทุกด้านนะ
ค่อยๆทำไป
ปีเดียว
ปีเดียว
อืมไปไปเฮียนฮู้แล้วหลังจากเฮาเฮาฮู้ว่าโอ้ ลักษณะของการเฮ็ดเฮาเฮ็ดเมื่อก่อนมันเป็นอันนี้ เราไปเห็นเพิ่นเฮ็ดแล้วเฮาก็เลยเอาทดลองมาทดลองนะ เอาแนวพันธุ์มาแล้วก็ไปเฮียนเฮ็ดฝุ่นบ่มเฮ็ดน้ำหมักชีวภาพนะ แล้วก็มาเฮ็ด แล้วก็เห็นว่าได้ผล
ความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดของคณะทำงานฝ่ายไทยและลาว ทำให้การดำเนินงานของศูนย์เป็นต้นแบบที่ขยายผลไปสู่แขวงต่างๆทั้ง สิบเจ็ด แขวง แขวงสวรรณเขต บริเวณหนองเต่าติดกับพื้นที่ป่าสงวน เป็นพื้นที่ที่ท้าทายอีกแห่งหนึ่ง ในการลงไปช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเผชิญหน้ากับความแห้งแล้ง ศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรมหนองเต่า ตั้งอยู่บนบ้านโพนสิม เมืองไกสอน พรหมวิหาร แขวงสวรรณเขต คือความสำเร็จของการน้อมนำแนวพระราชดำริในการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมไปประยุกต์ใช้
สามสามเดือนเนาะ
เนื่องจากภูมิประเทศที่เป็นดินปนทรายแข็ง กลายเป็นข้อจำกัดในการเพาะปลูก และเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ป่าสงวนที่อยู่ติดกันถูกบุกรุกทำลาย การรักษาทรัพยากรธรรมชาติควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต และฐานะความเป็นอยู่ของคนที่นี่ จึงเริ่มต้นด้วยการเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำของหนองเต่า โดยทำนบคอนกรีต เพื่อให้ส่งน้ำหล่อเลี้ยงพื้นที่เกษตรกรรมได้มากขึ้น ในการฟื้นฟูสภาพป่าเริ่มด้วยการกันชาวบ้านออกจากเขตป่าสงวน รวบรวมพันไม้ดั้งเดิมมาปลูกในแปลงสาธิต เพื่อสร้างความรู้ในการอนุรักษ์ และส่งเสริมอาชีพทดแทนด้วยการเพาะเลี้ยงจิ้งหรีด แทนที่การเข้าป่าไปจับมัน รายได้จากการขายจิ้งหรีดโตเต็มวัย แต่ละรุ่น
ว่า
มากถึง สามพันถึงสี่พันบาทกันเลยทีเดียว
ประมาณหกโมงให้ได้ออกไปขาย ขายบ่พอชั่วโมงหมด
ทำให้ชาวบ้านไม่ต้องบุกรุกเข้าไปในป่าอีก
ขายดีอยู่
แผ่นดินสองฝั่งโขงนี้จึงเชื่อมโยงกันด้วยสายใยที่ถักทอขึ้นจากน้ำพระราชหฤทัยอย่างแท้จริง สคริปต์นี้ถ้อยคำนี้เขียนบรรยายได้ดีมากครับสะท้อนถึงความรู้สึกผมคิดว่าพวกเราทั้งคนไทยคนลาวเนี่ยพระราชกรณียกิจของในหลวงรอเก้าที่ได้ทรงทำให้แผ่นดินไทยลาวเนี่ยที่บอกว่าเป็นน้ำเป็นดินเดียวกันเนี่ยเกิดความรู้สึกเห็นภาพชัดเจนมากเลยครับได้เห็นว่าคนไทยกับคนลาวนั้นเนี่ยภายใต้พระบารมีของพระองค์ท่านเนี่ยสามารถมีความสุขสามารถมีชีวิตที่ยั่งยืนเพียงพอเพียงและขณะเดียวกันก็มีความรู้สึกเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันอย่างแท้จริงครับ